นี่ตัดหญ้าหวานให้วัวกินนะครับ ยังอยู่สามแม่นะครับตอนนี้ เน้นๆนะ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ยังมีอยู่ครับ พาไปดูแปลงหญ้าหวานของผมนะครับ ก็ปลูกไว้ ห้าปีเลยครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ใช้รถพ่วงข้าง บรรทุกนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลครับ นี่ก็คอกวัวของเรานะครับ คอกวัว ปาริชาติฟาร์มนะครับ ยังอยู่ครับ นี่ผู้เล็กตัวนะครับ โอ้ โบ๊ทเลยครับแดงโบ๊ทเลยครับตัวนี้ผู้นะ อายุสิบเดือนครับ สวยอยู่ครับ นี่คือแม่มันครับแม่นี้ แม่บีฟมาสเตอร์นะ นี่ก็บีฟมาสเตอร์นะครับ หญ้าหวานอิสราเอล ตัวนี้เป็น ลูกบีฟมาสเตอร์นะครับเนี่ย ลูกตัวที่สองของมันนะ เป็นตัวผู้แดงเข้มเลยฮะ โบ๊ทเลยครับ ผสมตัวนะครับเนี่ย ออกมาซะแดงเลยครับ สวยครับสวย อ่า เนื้อหนังใช้ได้นะครับ นี่บามันหนึ่งตัวนะครับ ก็ ชาติฟาร์มก็ ยังอยู่นะครับ ก็เลี้ยงแค่สามแม่พอครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ เจอคลิปหน้ากันครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ